สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มาเด้อค่ะมากินแกงหน่อไม้เที่ยงค่ะ แกงหน่อไม้เที่ยงน้ำกัน บ่ได้ถ่ายตอนแกงเนาะมาถ่ายตอนกิน แกงหน่อไม้เที่ยง แกงหน่อไม้กิมซุง ไม้กิมซุง กับดอกดอกข่าเนาะดอกข่ากับผัก ผักอีเลิศผักนางเลิศ ผักนางเลิศ
บักลูกอ่อนไปใส่เนี่ยคือบ่มีบักเบ
ไปใส่ละ เออ
เนาะไปใน ร้านในนอน
บางหันบางเบะได้บางหันติ
ตัวมันเอามอเตอร์ไซค์พ่อตุ๊กไปบ่
ผ่านไป สิบนาทีผ่านไป แป้นคือ อีกจักหน่อยก็เหลือแต่ห้อยประตู <laughs> เป็นคือ